อ่าพี่น้องงานของมื้อนี้ก็ได้ทำนี้ก่อน งานเอ็ดเมงแกเมงพักเครื่องกินข้าวเที่ยงไปดิ บ่ไหวบ่ไหว นี่พี่น้องอาหารเที่ยงเฮามื้อนี้ตำมะแตง มาคือเอาเสื้อน้อยเดียวดอกมาเอาลายดอก เอาลายมันละอันนั้นมันกิน มีมัดกินผู้เดียวพี่น้องเลย มันส้มโพดมันเปื้อมะนาวอีก เอ็ดเวทำงานวนไปพี่น้องเอ็ดเมงให้เพิ่น เมงเพิ่นเลยเอ็ดบุญใจเข้าหา น้องเพิ่น น้องเพิ่นเรียบร้อย ตำกินเทงพอดีพี่น้องเลย เสื้อมะเขือ แตงเข้ากัน มีมีแนวแก้มดอกตำมะแตงกับตำมะแตงอีดอกสิพี่น้อง ไม่ได้มีผลไม้แกมปิ้งปงปิ้งป่าไม่มีหรอกกินตามภาษาตะดุยนะสบายสบายนะ ฟักไป นี่ก็ซอยไม้แน่เอ็ดเอตอนใหญ่เติบไปพี่น้องตำแตงมีมักตอนน้อยได้ผู้กะตอนนี้ใหญ่ ตำแตงตำแตงพี่น้องมันนี่นะ เอ็ดเบไม่เมยมา กินเทงแล้วเนาะ กินเทงกินเทงกินเทงกินตำแตง ไปพี่น้องเอ้ย ตำแตงตำแตง ไอ้ตอนนี้ใหญ่อย่างครับ เป็นไง ตำโซ่เลยมันนี่พี่น้องเอ้ย นี่ อ่าเรียบร้อยพี่น้องนี่ นี่แตงเอาโอ้นี่นี่นี่แตงเอา อ้าวกระเทียมเดี๋ยวสบายกระเทียมโคกเดี๋ยวซะมาคิดเดี๋ยวซะ โอ้เอาก่อน เอาแล้วลุงเอ้ยบักหาม แหน่ พอแล้วกินเถงได้เวลาเอ้ยแหน่ โอ้ตายแล้วมึงบาดมึงสิมาซื้อซักกระเบือกูบ่บาดนี่ นี่ไปเอากระเทียมก็มาขีดมา เฮ้ย เอาให้กินให้มันหมดเสียซะ เราไปหากินแนวใหม่เด้อ บลานี่ก็ดี เอากิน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 